ตัวอะไรไหนไปดูใกล้ๆสิไหนวิ่งไปหาดีฟสิ ไหน ไหนไหน
อุ้ยตกใจ ฮิปโป ฮิปโปอยู่นี่ปะไปดูไหม หนูดู peacock ยังคะมิว
ดู peacock อยากดูฮิปโป
อ่ะไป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 ฮิปโปกับหลาน
อ่ะไปไป ไหนพี่วี่จุงน้องหน่อยค่ะ พี่วี่จุงน้องหน่อยได้ไหม อ่ะให้พี่วี่จุงหน่อยลูกจับมือพี่วี่ไว้อ่ะไม่อ่ะเอาขึ้นไปขึ้นไป
พี่ไปดูนู่นหน่อยไปน่ะเขาไปนู่นแล้ว
อ้วน ไหนดูฮิปโปสิ อยู่ไหนนะ เห็นยัง อ๋อเขาอยู่ในน้ำมาลูกเขายังไม่ออกมา ฮิปโปโปเตมัส เดี๋ยวเขาจะขึ้นมา เดี๋ยวคามิวลองดูนะ
เอาถอดเท้าใหม่
เขาดำน้ำได้นานมาก
โอ้สูง